ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมรับฟังแผนการจีบทันสุด perfect ของผม โห พี่พาผมมาทำอะไรวะเนี่ย
กูจะรู้ไหม กูก็โดนลากมาพร้อมมึงเนี่ย
<coughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมรับฟังแผนการจีบทันสุด perfect ของผม ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวผมเนี่ยจะอธิบายให้ฟังว่าแผนที่ผมเตรียมมาเนี่ยจะทำให้ทันใจเต้นยังไง มันคือแผนนวดสุดสยิวท่ามกลางแสงเทียน ผมจะเปลี่ยนห้องนอนให้เป็นห้องสปาสุดโรแมนติก
เดี๋ยวนะ กูว่ามันธรรมดาเกินไป มันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์กว่านี้ดิ
เซอร์ไพรส์